สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องกลางวันและกลางคืน ซึ่งเด็กๆ ตื่นขึ้นมาเราจะเจอกับอะไรเอ่ยที่อยู่บนท้องฟ้า ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ส่วนตอนกลางคืนเราก็เจอกับดวงจันทร์ ซึ่งจะขึ้นมาเวลากลางคืนหรือตอนมืดนั่นเอง ดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์กับเราก็คือ ให้แสงสว่าง ส่งแสงแดดออกมา และให้พวกเราตื่นขึ้นมา เพื่อออกมาโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็ออกไปทำงาน สัตว์ต่างๆก็ออกมาหากิน ส่วนดวงจันทร์จะขึ้นมาเวลากลางคืน และให้เราส่งแสงให้เรามองเห็นในยามมืดนะคะอันนี้คือภาพดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ กิจกรรมต่อไปของเราก็คือ กิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ คุณครูก็จะมีใบงานภาพดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ นะคะ นี่คือใบงาน สองก็คือ สีไม้ อุปกรณ์อันที่ 3 ก็คือ สีเทียน ซึ่งเด็กๆสามารถใช้สีไม้หรือสีเทียนระบายสีได้นะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์ให้แสงสีอะไร ดวงจันทร์ให้แสงสีอะไร เรามาแข่งกันระบายสีดีกว่านะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้ว อย่าลืมส่งใบงาน หรือให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดู และอวดเพื่อนๆกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ